สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่อำเภอนาน้อยนะครับ จังหวัดน่านนะครับ เรากำลังจะเดินทางไปที่ผานับดาว ซึ่งเราจองไว้คืนนี้นะครับ เป็นกระท่อม ราคา แปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ น่าจะนอนได้สองคนนะครับ รวมอาหารแล้วนะครับ ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเรามาถึงแล้วนะครับ ที่ผานับดาวนะครับ กว่าจะมาถึงได้นะครับ เพราะป้ายเยอะมากนะครับ เราต้องไล่ตามป้ายมาเรื่อยๆ
ป้ายเยอะ มาตามป้ายดีสุด
ถนนนี้โอ้โห เรียกว่าฝุ่นกตรบ <laughs> นี่นะครับ อันนี้เป็นน้ำสั่งเอง อันนี้ขวดเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาท
ยี่สิบ
อันนี้
สิบห้าบาท
สิบห้าบาท
สิบห้า
อันนี้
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 กระติก
สิบห้า
ห้า
สิบห้าบาท แล้วก็
ติกเล็ก
หมูกระทะนะครับ ชุดละ
สอง
สองร้อยห้า
สองร้อย
ร้อย
ห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ อ่า โอเคครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูที่พักกันนะครับ
อ๋อเราต้องซื้อแก้วด้วย
ว่าเป็นยังไงบ้าง
สิบบาท
เราจองที่พักกระท่อมหลังที่นู้นนู่นเห็นไหมครับ หลังแรกเลยนะครับ
เออขอแก้วแก้วเลยค่ะสองร้อย
นะเดี๋ยวตามไปดูกันนะครับ หน้ากระต๊อบกันนะครับแหม
โอ้ย เกือบเห็นพระจันทร์ยิ้มแล้ว
เห็นไหม อยู่น่านนานได้ภาษาเหนือแล้ว เราสองคำก็ยังดี
เจ้า
<laughs> เจ้า เดี๋ยวเราไปกระต๊อบกันนะเจ้า เนี่ยกระต๊อบอยู่นู่นนู่นเจ้านู่น
ไม่ไม่อย่าอย่าพยายาม
มืดแล้วมองไม่เห็น อันนี้ประมาณหกโมงเนาะใช่ไหม
หกโมงยี่สิบมั้ง
หกโมงยี่สิบ
โดยประมาณ
นี่นะครับที่พักของเราหลังแรกนะครับ นี่นี่นะครับ ก็จะมีผ้าห่มให้ มีหมอนให้ แล้วก็มีปลั๊กไฟอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีอะไรให้อีกไหม อ๋อ มีที่ชาร์จให้อยู่ตรงนี้นะครับ ที่ชาร์จมีสองรูเนาะ เป็นมุ้งธรรมดานะครับ เดี๋ยวตอนนี้เรา นี่นะครับสวัสดีตอนเช้าครับทุกคนครับ โอ้โหนะครับ ตอนนี้ทะเลหมอกเยอะมากนะครับ เหมือนที่คิดไว้เมื่อวานเลยนะครับ สงสัยแต้มบุญวันนี้สูงนะครับ สวยมากครับ อืม อันนี้คือบรรยากาศรอบๆนะครับนะ อันนี้เป็นจุดชมวิว นะครับ อันนู้นเป็นจุดกางเต็นท์นะครับ ส่วนด้านนี้ ด้านนี้จะเป็นกระท่อมนะครับ มีทั้งหมดเจ็ดหลังนะครับ หลังละแปดร้อยห้าสิบบาท กางเต็นท์สองร้อยนะครับ สองร้อยใช่ไหมครับ กางเต็นท์ อ่า กางเต็นท์สองร้อยนะครับ
กางเต็นท์บนดินร้อย
<laughs> ถ้า โอ้โหนะครับ สวยมาก เราจะพาไปเดินเล่นข้างหน้านะครับ นี่นะครับ อันนี้กระท่อมหมายเลขเจ็ดนะครับ ไปครับ อันนี้คือ เอาไว้กินหมูกระทะนะครับ แต่เมื่อวานมีปลวกก็เลยไม่ได้กิน นี่นะครับ จุดชมวิว แต่ละหลังนี่จะเห็นทะเลหมอกหมดเลยนะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นจุดทานอาหารเช้านะครับ เนี่ยกางเต็นท์ตรงนี้ก็ได้นะครับ เนี่ย นี่ครับ อันนี้เป็นจุด ทานอาหารเช้า นะครับ อันนี้เป็น ข้าวต้ม นะครับเป็นข้าวต้มมื้อเช้านะครับ ส่วนด้านนี้นะครับจะเป็น ห้องน้ำนะครับไว้อาบน้ำ เนี่ย โอ้สวยนะครับ อันนี้รถเก๋งขึ้นได้นะครับที่นี่ ไม่มีปัญหานะครับ นี่อันนี้เป็นจุดชมวิวนะครับ นี่ นี่นะครับ อันนี้จะเป็นห้องน้ำอีกฝั่งหนึ่งนะครับ มีห้องน้ำสองฝั่ง อันนี้ก็มากางเต็นท์ได้นะครับ